สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางเสี่ยงโชควันที่ 25 มีนาคม 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไร เลขอะไรจะทำให้คุณเฮงทำให้คุณรวยทำให้คุณปังกันบ้าง เราลองติดตามกันดู และที่สำคัญอยากจะให้ยิ้มให้มากๆ วันนี้ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากอัดคลิปเสร็จนะคะ แก้วก็จะเดินทางไปไหว้หลวงพ่อโอภาสีที่วัดหลวงพ่อโอภาสีตรงบางมด เดี๋ยวจะเอาเลขดีๆมาฝากทุกคนนะคะ มาดูกันค่ะ คนที่เกิดวันดังต่อไปนี้ จะต้องซื้อเลขอะไร แก้วขอเริ่มกันที่วันอาทิตย์ อังคาร และพุธ ย้ำนะคะ อาทิตย์ อังคาร พุธ 3 วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางด้วยรถยนต์ รถสาธารณะ หรือเครื่องบิน หรือรถบัส หรือแล้วแต่อะไร หรือเดินทางด้วยเรือก็ตาม อาทิตย์ อังคาร พุธ 3 วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางยานพาหนะ หรือเลขค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ได้ อย่างเช่นเราเติมน้ำมันไปกี่บาท เลขที่ใบเสร็จมันได้เลขอะไร ยกตัวอย่างนะคะ หรือรถที่เรานั่งประจำวันนี้เราเดินทาง เอาวันนี้นะ เดินทางด้วยเลขรถอะไร ไฟบินอะไร หรือเลขที่นั่งในตั๋ว มันจะระบุเอาไว้ ให้ซื้อเลขการเดินทางทั้งหมด แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เดินทางไปไหนเลย คุณเดินทางล่าสุดเมื่อไหร่ คุณซื้อเลขทะเบียนรถอันนั้น หรือค่าใช้จ่ายอันนั้นก็ได้ค่ะ เมื่อกี้จบไปแล้วนะคะ อาทิตย์ อังคาร พุธ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเอกสารข้าราชการที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์นะ อย่างเช่น เลขใบขับขี่ เลขบัตรประชาชน หรือเลขใบ พบหมอ เลขบัตรตรวจสุขภาพ ที่เป็นเกี่ยวกับหน่วยงานราชการที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณหยิบมาหนึ่งเลข ขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ นี่คือวันจันทร์นะ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเกี่ยวกับความรัก คนที่คุณรักเขาที่สุด หรือคนที่คุณแอบรักก็ได้นะคะ คุณรักเขาหรือเขาแอบรักคุณได้หมด ซื้อเลขเกี่ยวกับความรัก แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดไม่มีความรักเลยนะคะ แก้วแนะนำว่า ให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกรัก คำว่ารักไม่จำเป็นต้องรักแบบหนุ่มสาวค่ะ มาต่อกันที่ วันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะ ให้ซื้อเลขเพื่อนผู้สนิทที่เป็นผู้หญิง ย้ำให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงในวันนี้ สมมุติวันนี้เวลานี้วินาทีนี้คุณรู้สึกรักใครชอบใครสนิทสนมกับใครที่สุด หรือคุณอยู่กับใครคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้น รับรองเขาจะให้โชคพวกคุณค่ะ มาต่อกันที่วันสุดท้ายนั่นก็คือวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ได้ไพ่พระแม่ธรณีนะคะ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัย เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนซื้อเลขที่บ้านหลังนั้น เมื่อคืนนอนห้องเลขที่เท่าไหร่ซื้อเลขที่ห้องนั้นนะคะ แก้วขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ จบไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ จะพยายามทำคลิปให้เร็วขึ้น จะได้มีเวลาเก็งเลข และวันนี้ใครที่อยากเสี่ยงโชคด้วยหวยลาว เดี๋ยวรอเลขทำบุญจากแก้วเนาะ คนที่อยู่ในกลุ่มรอนะคะ บ๊ายบายค่ะ